สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงว่างๆครับ ให้ช่างเชียรไดนาโมมาซ่อมสปอตไลท์ให้ครับ มันบ่ติดมาโดนแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
เมื่อวานเฮ็ดของไตเติ้ลไปแล้วครับ
เมื่อคืนมันขาดเนาะพี่นะมันบ่เห็นหง
อืม เอาไว้ใส่ยามเก็บเวทีตอนกลางคืนนะ เนี่ยนอนบ่นอนซื่อๆนอนโกนพร้อม ปันกระลอกใช่ป่ะหมอนี่ไหม จอดรถกว้างขวางครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า กล้าขึ้นบ่เชียน
สูง
อยู่ อยู่สระแก้วเพิ่นขึ้นสิบสั้นบ่ล่ะเมื่อนั้นน่ะ
จักสั่นครับ
สิบสั้นต่อเดียวใช่ล่ะ โอ้ ขย้อนเพิ่นกล้าซะเนาะ
เป็นยังไง
เอ้า
มาไหมครับมาเอาคลิปไหม
เอา
มาเอาคลิปสร้างไฟประจำ
เอา ซ่อมไฟเนาะ อันนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้
<laughs> มีตัวนี้ผมเกิดเลยพี่พี่เอสผมเฉิดฉายเลยมีตัวนี้แหละ
ไป ร้านซ่อมจักร้านไหนบุจังหวัดไหนบุ แล่นออกมาความสองสามจังหวัดแล้ว จังไม่เห็น ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ให้ไว้ ให้ช่างเชียรไดนาโมไว้ใส่
จับจืด
ต่อสองโตครับสองข้าง อ่า น้ำมีมันก็ แนวหูอยู่ได้หลายยามนั่นนะ เปิดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็แจ้งดีอยู่เด้ ยามนั้นตะกี้เอาอันนี้แหละเฮ็ดเปิดเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็อีได้ไปลงไฟครับ คิดว่าทางประดับ เอ๊ะคันว่าประดับแล้วมันก็ต้องเอารถมาดิ ประดับกับจอ แสดงว่ายังบ่แล้ว ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามละเรามาอยู่หม่องจอดรถทีมงานเราบ่หลับบ่นอนกันมาซ่อมแซมกันครับฟืนไฟอันใดบ่ติดบ่ดี เมื่อวานเฮ็ดรถเต้เต้ไฟหรี่บ่ติดครับ ไปดึงออกมาใหม่เลยว่าซั่นอ๋อดีดีครับช่างเชียรให้ช่างเชียรเฮ็ดขันใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมารอติดตามผลงานเบิ่งสิเป็นจั่งใด หุ่งบ่ตัดสายลากสายมาแล้วครับพี่น้องม้วนเกี่ยวไว้คืนก่อนก็ได้วะ เดี๋ยวอ้ายไปหาซื้อตัวคีบดอกเดี๋ยวทดลองแล้วครับบัดนี้เป็นจั่งใดเกี่ยวพอได้ทดลองกัน
อืมเดี๋ยวติดตั้งไฟก่อนตัวสิเกี่ยวไว้พี่บ่เกี่ยวตัวมันสิช็อต
โอ้เล่นตั้งจากทุ่มจากยามเบิดอ่าร้านส่งด้วยเดินสายแล้วก็อีเปิดร้องแล้วพี่น้อง สร้างมากนอน ยังนับพายเองอืม ไป เออ เออได้เวลาแล้วเว้ย ไปสามคนแล้วเว้ย ไป ไป นั่งนอนนอนโรงพยาบาลไป <laughs> อ่าไปลองไฟละ ไปแล้ว ติดไฟธรรมดานี่แหละ แต่ต่อใช้แบตพอได้เฮ็ดงานตอนกลางคืน นี่สั่งกำลังต่อขั้วแบตแล้วครับ รู้ว่าติดบ่ติดก่อนเดี๋ยวยังไปซื้อตัวคีบมาใช่ครับ
สองคน มาแล้วพี่ ว้าว น้ำเสียง
อ้าว โอเค นี่แหละที่ต้องการนะ ทำเหตุงานที่ได้สะดวกสบายนะ อ่ะเมียนของเขาได้ไปลงไฟ เออคือไปคือไปโอ้สุดยอดสุดยอด ป้าป้าจะพูดป่ะ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากกันเท่านี้ครับพี่น้องครับ ไปหาลงฟืนลงไฟกันบัดเนี่ย ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ